CP FOTON AUMARK FLEX และว่าเป็นรถบรรทุกเล็ก 4 ล้อที่ไม่ติดเวลาด้วย
วัยรุ่นทำกินต้องมีแล้ว
ต่อ เกียร์สามเกียร์สามไม่เข้าเนี่ยความเร็วประมาณ
ต่อเที่ยวนะ
60 นะครับแล้วก็พวงมาลัยคุณดูการจับช่วงล่างเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลจริงๆ คันนี้ top speed ที่เห็นมันเท่าไหร่110เองใช่ไหมไม่ได้ขับเร่งกระฉับกระเฉงหรือว่องไวเหมือนรถเก๋งอยู่แล้ว
เขาเค็ม
ระยะฟรีพวงมาลัยคุณดู
เครื่องยีดเลย
<laughs> จริงป่ะผมบอกเลยนะห้าวนะหักไปหักมาเฮ้ยขับสบายที่สำคัญเลยแอร์โคตรเย็นนี่หน่อยนะ วิววิวว่าเบรกหน่อยดิเบรกหน่อยที่บอกกับผู้ชมว่าเบรกต้องทิ้งระยะนิดนึง
คอกซิงแช่ขวาก็จะหมดไปเป็นรถบรรทุกเล็กแช่ขวาแทน
<laughs> เดี๋ยวเนี่ยเหมือนจะเบรกไม่อยู่นะครับ การเหยียบคลัตช์แม้ว่าระยะมันจะลึกหน่อยเจอรถบรรทุกจะใหญ่จะเล็กคุณก็เผื่อ
เผื่อให้เขาไปก่อนนะ
อย่าไปตัดน่องตัดหน้าเขาระยะเบรกเขาเป็นอย่างนี้ เกิดคุณต้องการที่จะซื้อรถมาเพื่อเชิงพาณิชย์ผมว่าคันนี้มันน่าสนใจเพราะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่กันนี่เลย CP FOTON AUMARK FLEX และว่าเป็นรถบรรทุกเล็ก 4 ล้อที่ไม่ติดเวลาด้วยสามารถขับได้ตลอดเพราะว่าจริงๆ คันเนี้ยถ้าเกิดถามผมนะเขาเทียบกันเหมือนเราซื้อกระบะนั่นแหละแต่แค่เรื่องของการบรรทุกเรื่องของความมาตรฐาน แล้วก็เรื่องของเขาเรียกอะไรเป็นหน้าเป็นตาของบริษัทในการจะเปิดบริษัทโลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันเนี้ยดูดีราคาค่าตัวเขาเริ่มต้นนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับตู้นะ 789,000 บาทต่อตู้แบบนี้นะเพิ่มมาประมาณแสนกว่าๆซึ่งแล้วแต่การใช้งานว่าคุณจะซื้อไปเพื่อทำอะไร ต่อตู้แบบนี้จะไปทำเป็นรถสไลด์นะครับจะไปทำเป็นกระบะบรรทุกของอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันดูดีว่ะนะเดี๋ยววันนี้เราพาไปลองขับกันว่าเป็นไงเป็นครั้งแรกด้วยที่เรามา on-road ในรถประเภทนี้ เราเคยขับกันแต่ในสนามใช่ไหมอันเนี้ยได้มาขับจริงที่เขาใหญ่ รถคันนี้ผู้ชม จะมาพร้อมเครื่องดีเซลนะฮะ 2.8 ลิตร Cummins 1 เทอร์โบ 120 แรงม้า 295 นิวตันเมตร เกียร์เป็น manual นะ 5 speed มีเกียร์ถอยหลังนะฮะ แล้วก็เรื่องของการ setting ต่างๆ ช่วงล่างเนี่ยก็เขาบอกมาว่าคันนี้แม้ว่าจะดูเป็นรถบรรทุก แต่พอขับแล้วมันจะนุ่มนวลด้วยนะ เดี๋ยวไปลองขับกันว่าเป็นไงนะครับ ซึ่งก่อนไปลองขับขอพาทัวร์แป๊บหนึ่งนี่ คันนี้นะโฟตอนนะฮะ AUMARK แล้วก็ไฟหน้ามี daylight ด้วยนะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยว ไฟอะไรต่างๆ ครบเลย แล้วก็บริเวณกระจกข้างเนี่ยอันนี้พิเศษ ตรงนี้จะเป็นกระจกส่องปกติ นะฮะอันนี้กระจกที่เป็นแบบมุมวายหน่อยนึง แล้วก็ฝั่งนู้นคุณจะเห็นว่ามันมีกระจกอยู่ด้านบนคืออะไรคือไว้สำหรับ นี่ สมมุติไปจอดติดไฟแดงนะฮะด้านข้างมีมอไซค์หรือมีสิ่งกีดขวางหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเห็นใน position คนขับนะมีมาให้ ซึ่งเอาจริงๆ แบรนด์อื่นนะที่ผมเห็นมาบางทีเขาไม่ติดมาให้นะแบบเนี้ยอันนี้เขาให้มาแบบนี้เลยน่าสนใจมากนะครับแล้วก็เรื่องของกุญแจ ดูเป็นรถบรรทุกจริงเป็นแบบนี้นะจ๊ะนะฮะคุณสามารถล็อกรถปลดล็อกแล้วก็ไขสตาร์ทได้อ่ะมาดูตู้นิดนึง ตู้ คันนี้เขาติดมาให้คันนี้บรรทุกจริงด้วยประมาณ 2 ตันนิดๆนะครับง้างออกมา ปั๊บดันขึ้น นี่ เปิดดูในบรรทุกจริง 2 ตันกว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งคันนี้มารองรับประมาณ 4 ตันครึ่ง เวลาปิด โบ๊ะเข้ามานะฮะดันสุด ดันลงล็อก นี่คือด้านหลัง ใช้ได้ใช้ได้นะ ทีนี้เราไปลองขับดีกว่า อ่ะเปิดประตูอาจจะปีนนิดนึง ดูนะ ปลดล็อก ป๊าบดูซิ รถสูงนะผู้ชมเราต้องเหยียบตรงเนี้ยขึ้นไป แล้วก็ปิดประตู feel แรก position คนนั่งนะครับ คุณจะรู้สึกว่าหน้ามันทิ่มๆ แต่ผมบอกเลยว่า เฮ้ย มันก็โปร่ง มันก็อะไรดีนะ แล้วก็เกียร์ 5 speed การสตาร์ทเหมือนรถกระบะปกติเลยนะครับ เหยียบเบรก เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็ ไขกุญแจ นี่ ไขกุญแจแบบสตาร์ทกระบะเลย นี่ 3 2 1 นี่เป็นไง นะฮะ ก็ก่อนไปลองขับกันนะฮะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์คลาสสิกกาแฟดำ100%ปลุกความเข้มให้คุณตื่นมาสู้ต่อ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า100%กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับนะฮะ CP FOTON AUMARK FLEX ราคาสตาร์ท 789,000 บาทที่มาพร้อมดีเซล 2.8 120 แรงม้าคันนี้กันเลยครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องมาที่เรียบร้อยผู้ชมโอ้โหวันนี้พิเศษมากๆ เราเหมือนเดิมนั่งกันนี่เคนเกียร์อัพ
สวัสดีครับผม
แต่วันนี้เราไม่ได้ขับรถปกติทั่วไปเราเรียกว่าขับรถบรรทุกเล็ก 4 ล้อเนาะเขาบอกว่าอะไรนะ 24 ชั่วโมงไม่จำกัดเวลา
24 ชั่วโมง
ไม่ติดเวลา
7 วัน เพราะว่ามันจดทะเบียนเหมือนกระบะแคป
เหมือนกระบะแคบเลยแต่แค่คันนี้มันเป็นรถบรรทุกที่ผมมองว่าณตอนนี้นะ
ใช่
ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อไปเพื่อใช้เชิงพาณิชย์หรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเหมาะในการใช้กว่า เพราะว่าอย่างว่ารถกระบะที่ไปต่อตู้ทึบหรืออะไรเงี้ยอ่ะมันสามารถบรรทุกได้ไหมมันสามารถบรรทุกได้
อ่า
แต่การที่เราจะบรรทุกได้หนัก
ครับ
ได้เยอะขนาดเนี้ยมันไม่สามารถทำได้ไงใช่ไหมต้องไปปรับจูนต้องไปเพิ่มแหนบต้องไปเอาเยอะแยะเลยแต่เนี่ย
ใช่
standard เดิมๆอย่างคันเนี้ยที่เรามาขับกันเนี่ยนะครับชื่อเต็มๆเขาเลย CP FOTON ตัว AUMARK FLEX นะครับราคา standard นะคือมีแค่หัวเนี่ยนะไปต่อเองนะราคาที่ 789,000 บาท แต่คันเนี่ยต่อตู้ทึบแบบเนี้ยนะครับซึ่งตู้ทึบนี้คุณสามารถบรรทุก รถมอไซค์ได้เพียบเลย สามารถบรรทุกของอะไรต่างๆได้เยอะเลยแล้วก็
AUMARK FLEX เนี่ย 4.5 ตัน
4.5 ตันใช่ไหม
บรรทุกได้เยอะกว่ากระบะที่ดัดแปลงแล้วด้วยนะ ประมาณ 2-3 เท่า
จึงบอกไงว่าเนี่ย789,000 บาทต่อตู้ทึบนี่อีกตู้ทึบนี้เห็นถามมาประมาณแสนกว่าบาทตีไปซะว่าคันเนี้ย900,000 นิดหน่อยบวกลบแล้วแต่นะครับ คุณได้รถแบบนี้คุณสามารถขนย้ายอะไรที่มันดูมีมาตรฐานมากกว่า
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็สามารถสมมติคุณไปทำตู้เย็นตู้อะไรก็ได้ หรือที่เคนบอกในเกียร์อัพไปทำรถสไลด์ อันเนี้ย
อ่า
โคตรเอาเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือถูกต้องที่สุดสำหรับการทำรถสไลด์ เพราะว่า
ใช่
warranty ก็ไม่ขาด ไม่ซื้อประกันอุบัติเหตุได้ด้วย
แต่ถ้าเป็นกระบะที่เราเห็นสมมติกระบะตอนเดียวตอนอะไรไปทำ
ที่เอามาทำช่วงนี้ทำเยอะๆก็คือขาดทั้งประกันรถ
ขาดใช่ไหมขาดหมดเลย
แล้วก็ไม่สามารถมีการซื้อประกันภัยอะไรได้เลย
นั่นแหละ
เพราะว่าเป็นถือว่าดัดแปลง
แล้วเกินเขาเรียกว่าระยะตัวรถที่เขาแจ้งมาใช่ไหมนี่ป้ายเลยเนี่ยนี่ชื่อเขา
ใช่ โอ้โห กลัว
AUMARK FLEX กลัวไม่เห็น
คนดูไม่ชัด
ตอนแรกผมอ่านอูมาร์ค <laughs> เหมือนออเทคไงไม่รู้นะ
ใช่ใช่
นี่ครับ AUMARK FLEX นะ เดี๋ยวเราไปขับกันซึ่งครั้งนี้คุณผู้ชมเครื่องยนต์ของเขาเป็นดีเซลนะฮะ 2.8 ลิตร มีเทอร์โบมาให้ แล้วก็พละกำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 120 ม้า แรงบิดเนี่ยเยอะนะ 295 นิวตัน เกียร์เป็น 5 speed มีเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็น manual นะ แล้วก็ในส่วนของเบรกเนี่ยนะเป็นดรัมเบรกทั้งคู่หน้าคู่หลังนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสไตล์รถแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เวลาเบรกก็กะระยะนิดนึงด้วยโมเมนตัมด้วยอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน position การนั่งเนี่ย คุณดูในกล้องคุณอาจจะเห็นว่ามันแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่รถเก๋งนะฮะมันเป็นรถแบบนี้ซึ่งพวงมาลัยอย่างแรกแหละ พวงมาลัยรถเก๋งเราจะขับอย่างนี้ อันเนี้ยมันจะเชิดเชิดขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องสาวอย่างนี้ เดี๋ยวไปลองดูซิว่าขับเป็นไง แล้วก็กระจกด้านข้าง ด้านขวานี่คือมองตรงเหมือนกระจกหลังปกติ ด้านล่างคือมุมวายนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายคุณอาจจะเห็นด้านบน ด้านบนคือไว้ดูว่าเราจอดตรงเลนหรือเปล่าหรือกันมอไซค์
เขาบอกว่าปกติไม่มีนะรถส่วนใหญ่อะ
รถรุ่นอื่นใช่ไหม
อย่างที่เป็นคู่แข่งในกลุ่มไล่ๆกัน จะไม่มีมุมอับสายตาด้านนี้
อ๋อไม่มีนี่ให้เหรอ แต่นี่เขามีให้
ใช่ใช่ใช่อันนี้มีคนมีให้
เนี่ย อย่างผมนั่งตรงเนี้ยผมเห็นเลยว่าข้างประตูมีอะไรหรือเปล่าเผื่อสมมุติ
อ่า มอไซค์อยู่
ติดไฟแดง
ใช่
แล้วพอดีเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะไปเบียดซ้ายเขาอย่างเงี้ยเราจะได้เฮ้ยมีมอไซค์มีคนอยู่นะครับโอเค
อ่า
นี่โลโก้เขา CP FOTON นะรถจากประเทศจีนนะจริงๆที่บอกแหละเขามีทั้ง CP มีทั้ง FOTON นะครับเขาก็ทำธุรกิจร่วมกันเครื่องยนต์คัมมินของเขาเนี่ย
ครับ อ่า
ใช้ในรุ่นไหนบ้างที่เจอมาหน้าก่อนหน้านี้นะรถบรรทุกหลาย ๆ คันใช้นะครับแล้วก็ในส่วนของอะไรแต่ก่อนมีอะไรมีทาทาก็ใช้เครื่องคัมมินเครื่องอะไรเงี้ยจริง
ถูกครับ อ่า
ๆ เครื่องนี้ทนนะ แค่คุณอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับเกียร์ ZF
ใช่ CSF
ZF ZF เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเป็นบริษัทเกียร์ที่ดังมากนะรถยุโรปยังใช้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
BM ZF นะ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันการเข้าอะไรต่างๆ แต่บอกกันว่ามานั่งแล้ว position มันจะแปลกนิดนึงตรงที่ พอเรานั่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันกดลงว่ะเหมือนรถกำลังจะแบบจะพุ่งไปข้างหน้า
อ่า อาจจะด้วยผมว่าอาจจะด้วยตัวนี้ที่มันสไลด์ไปข้างหน้า คือมันให้ทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นแต่ว่าเวลาเรานั่งอ่ะนำสายตาเราอ่ะมันจะคืออันนี้ที่แบบดูพุ่งไปข้างหน้าหน่อย
เนี่ยบอกผมนั่งอย่างเงี้ยแต่หน้ามันเหมือนกดลงแต่จริงๆรถไม่ได้กดลงนะรถปกติแต่แค่ตัวกระจกนะด้านบนแผ่นบังแดดโอ้โห
ใช่ครับ โอ้โห
ตะคงตะข่าย อะไรต่างๆครบไฟเฟยนะฮะ โอเคไปลองขับดีกว่า120ม้า295นิวตันเป็นอย่างไร นะครับเกียร์ manual นะจะบอกก่อนว่าเนี่ยจะไม่เหมือนพวกกระบะเกียร์ manual นะตรงที่คลัตช์เนี่ยผมว่าเหยียบลึกแล้วก็เบรกเนี่ยก็ลึกเหมือนกันขับต้องระมัดระวังต้องมีการปรับตัวหน่อยนะครับดูสิ ไป
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้ารถบรรทุกที่เราจะได้ลองขับกันนะครับมันอยู่ในสนามเนื่องจากเราไม่มีใบขับขี่สำหรับรถขนส่งอะเนาะรถเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ย เราก็เลยจะไม่ได้ขับกันแต่อย่างคันเนี้ยมันใช้ใบขับขี่ธรรมดาขับเลย
ก็คือเหมือนกระบะอะ
วัยรุ่นทำกินต้องมีแล้ว แต่มันแพงอะมันแพงเข้าใจได้ว่ามันแพงสำหรับการต่อตู้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างแพงเลย แต่ก็นั่นหมายความว่าถ้าขนได้มากกว่ากระบะที่ดัดแปลงแล้วประมาณ2เท่า
อืม
คุณก็รับเงินได้มากกว่า2เท่าป่ะ
อืม
เนาะสมมติวิ่งอยู่เที่ยวหนึ่ง5,000คุณขนของได้เยอะขึ้นอีกเท่าอีก2เท่าเนี่ยคุณก็รับเงินเพิ่มอีก2เท่านะ
อืม ต่อ เกียร์สามเกียร์สามไม่เข้า
ต่อเที่ยวนะ เฮ้ยลงหนึ่งเลย
เข้าผิดเกียร์ครับอาจจะไม่ชินเล็กน้อยขออภัยด้วยนะครับ
เกียร์มันกว้างมาก
เออ
ช่องเกียร์
เมื่อกี้เข้าเกียร์หนึ่งนะครับผู้ชม เออ นี่ first im นะผู้ชมอาจจะกระตุกกระตักมั่งขออภัยด้วยนะแต่บอกเลยว่าเอ้ยมันก็ขับไม่ยากนะ
ไม่แต่ขับง่าย
พวงมาลัยระยะฟรีมีแต่คลิปนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ขอทำ0 ถึง 100ไม่ขอทำเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง <laughs> นะเรามาลองขับรถเขาเรียกว่าบรรทุกเล็ก4ล้อนะครับ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ ครับผมสำหรับใช้งานในเมืองได้ด้วย
เฮ้ย เนี่ยความเร็วประมาณ60นะครับแล้วก็พวงมาลัยคุณดูการจับระยะฟรีมีนะฮะการเก็บเสียงก็ตามที่ได้ยินนะครับ
เขาบอกว่าคันนี้ครับ
เออ
ห้องโดยสารเนี่ย เก็บเสียงได้ดีมาก 65 เดซิเบล
อืม อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าเก็บเสียงได้ดีมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอะไรเงี้ย
นี่อันนี้เราขับไม่เชี่ยวเราให้เขาแซงกันไปนะครับเพราะว่า จริงๆคันนี้ top speed ที่เห็นมันเท่าไหร่110เองใช่ไหม
เขาเคลม110ครับแต่เหมือนพี่ตี้บอกว่าเอากดมาก็ไม่เบาเหมือนกันแต่ 120กว่าแต่ว่าความร้อนมันจะขึ้นนะ
เออ เอาเหรอ เอาเหรอ
อ่า
เออเดี๋ยวลองดูเพราะว่าทริปนี้ก็มี Gear Up แล้วก็มีนี่นะฮะ Daydream Drive ดูซิว่าพี่ตี้จะถลุงอะไรขนาดไหน
โอ้โหกดมาเรียกว่าดันรถตำรวจอ่ะเพราะว่ามันเป็นขบวนที่มีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ
อ๋อพอเขาก็เขาเรียกว่า safety ไว้ก่อนนะ
ดันตำรวจ มาถึงก่อนนานมาก
เขาบอกว่าคันนี้นะฮะช่วงล่างเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวล
ครับ
ขับสบาย ขับ
รถบรรทุกส่วนใหญ่อะครับมันจะเป็น
โอ้ย BM
อะไรวะเนี่ย
อยากกินมาสิครับ
มันจะเป็นแหนบ leaf spring ทั้งหน้าและหลังใช่ไหมครับ
เออ อืม
อย่าง CP FOTON AUMARK Flex อะครับ
อืม
ด้านหลังมันจะเป็น Parabolic Leaf Spring
อืม
มันมีความปรับตัวนิดหน่อยเมื่อเทียบกับแหนบปกติครับ
เอออ๋อก็คือมันไม่ได้แบบว่ากระแทกแล้วตั้งเลยมันมีการหย่อนให้มันนุ่มๆหน่อย่
ใช พอบรรทุกเยอะปุ๊บก็ สปริงตัวล่างๆก็จะเริ่มทำงาน
ก็เป็นการดีไซน์เขาซึ่งเอ้ยเนี่ยขับมา มันไม่แข็งนะเว้ยเคน
มันนั่งสบายมากบรรทุกอยู่2ตันด้วยนะ
นี่ 2 ตันด้วยนะข้างหลังนี่น้ำเต็มๆเลย
ใช่ ครับผม
ก็ลองดูนะครับตอนนี้ความเร็วประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณดูระยะฟรีพวงมาลัยก็เอาตรงๆมันไม่ได้ขับได้กระฉับกระเฉงหรือว่องไวเหมือนรถเก๋งอยู่แล้วนะขับรถประเภทนี้เราไม่ได้เอาไปซิ่งเราไม่ได้เอาไปซ่าเราไม่ได้เอาไปกดอะไรแล้วเราใช้หากิน
ครับ
60 70 80เนี่ยก็เนี่ยไปเรื่อยๆระยะฟรีพวงมาลัยคุณดู
วิ่งต่างจังหวัดมี cruise control ด้วยนะ
<laughs> เฮ้ยเหรอ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมสวิตช์
อ๋อก็เป็นล็อกความเร็วเฉยๆใช่ไหมมันก็
ใช่ก็วิ่งต่างจังหวัดเข้าเกียร์5แล้วก็ไหลๆไป
ในราคา 789เนี่ยคุณผมบอกเลยว่าน่าสนนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้มาทริปกับเขาผมมาเจอเขาที่เขาใหญ่แต่ผมนะฮะดูอัตราบริโภคน้ำมันเขาเนี่ยเขาขับมาจากกรุงเทพแถวอะไรเมืองทองป่ะใช่ป่ะเพื่อน
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แถวเมืองทองมาเขาใหญ่เนี่ยมาที่มิดวินเทอร์นะครับราวๆ170 180โลได้ป่ะเพื่อน
เกือบ200 โลอ่ะใช่
เกือบ 200โลเนาะ เขาขับมากันได้เนี่ย 10.6 ลิตรต่อ100โล
ตีนใครรู้ไหม
ฮะ
คุณธนานันท์
<laughs> ผมว่าจริงๆน่าจะดีกว่านี้ใช่ไหม
น่าจะดีกว่านี้
แต่เจอคุณธนาอนันต์น่าจะไปตกตอนนั้นน่ะ
คุณธนาอนันต์ดันตำรวจ อย่างที่บอกว่าเขาเกินทะลุ top speed มา เอาสักเครื่อง heat เลย
<laughs> จริงป่ะ
จริงมาถึงโอ้ยเครื่องไม่ heat ว่ะเอาพี่ขับมายังไง120
นะครับนี่ตอนนี้ความเร็วประมาณ80ผู้ชมนะฮะ setting ต่างๆเนี่ยก็ตามนะแต่ผมบอกเลยนะว่าคุณอย่าห้าวนะ สมมติแบบขับไปสัก 70-80 แล้ว
ครับ
หักไปหักมาคว่ำนะ
โอ้โห
จุดศูนย์ถ่วงอะไรต่างๆระยะน้ำหนักที่มันบรรทุกข้างหลังเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนี่ยตอนนี้ผม
เบรกนะ ครับ
70 กว่า 80 ยังรู้สึกว่ามันล่อนตามแรงลมเลยนะ มันจะแบบฟุบ
อ่าวิววิว
วิววิวหน่อยนะ แต่มันก็เป็นรถที่ขับสบายคุณผู้ชมดูดิไปเรื่อยๆนะครับ
ที่คุณโก้ครับขับสบายขับง่ายทั้งที่ sizing เขาใหญ่มาก
ส่วนเนี่ยระยะเบรกอะไรต่างๆก็มันแล้วแต่คุณผู้ชมอันนี้เรามีบรรทุกของมันก็ถ้าเกิดบรรทุกของหนักๆเนี่ยเผื่อระยะกันนิดนึงเพราะว่าโมเมนตัมมันเยอะแล้วก็
ครับผม
จุดศูนย์ถ่วงต่างๆมันเนี่ย ground clearance 200มันก็เหมือนรถกระบะ
อ่าใช่ใช่เบรกเนี่ยมันจะเป็นดรัมเบรกนะครับแอร์ไฮดรอลิกแต่ว่า
อ๋อ
เจ๋งตรงที่มี ABS EBD
นะ
อ่า
ซึ่งบางรุ่นบางแบรนด์ไม่มีนะ
ใช่ไม่มี EBD แต่นี่เขามี EBD ให้
ก็มีมาให้เสริมแรงบ่งแรงเบรกใช่ป่ะ
ครับผม
นั่นแหละครับลองดูนะครับผมว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยเรื่องของพวกกระบะคอกอะไรอย่างเงี้ยถามว่าสิ่งที่มันถูกต้องที่ควรจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นรถประเภทนี้มากกว่านะไม่ว่าคุณจะซื้อไปเพื่อเชิงพาณิชย์ในการขนส่งของส่งเคอรี่ส่งอะไรอย่างเงี้ยไอกระบะนั้นถามว่าใช้ได้ใช้ได้แต่แค่อาจจะเป็นระยะสั้นๆแบบว่าในเมืองในอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดเริ่มจังหวัดต่อจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกว่าด้วยจริงๆในมุมมองผมนะสมมติเปิดบริษัทนะด้วยภาพลักษณ์ด้วยหน้าตาการมีรถบรรทุกเล็กอย่างเงี้ยผมว่ามันดูดีกว่าการมีแบบกระบะ
ใช่ใช่ อ่าในเมือง ครับ อ่า ต่อรอบก็บรรทุกได้เยอะกว่า
แล้วราคามันไม่ใช่ว่าเป็นล้านมัน 789ผู้ชมคือถามว่าราคาพอๆกับพวกกระบะเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ ครับ
นะฮะก็นี่ประมาณนี้เรามาเขาใหญ่เนอะก็จะมีทางโค้งทางอะไรนะครับก็เฮ้ยขับสบายที่สำคัญเลยแอร์โคตรเย็นเลย
แอร์เย็นมาก
โอ้โห เนี่ยผู้ชมสังเกตไหมว่าผมขับอยู่ประมาณเกียร์4นะครับความเร็วประมาณ80อยู่เข้าโค้งนี่หน่อยนะ วิววิวว่าเบรกหน่อยดิเบรกหน่อยดิ เราต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าข้างหลัง
มันใหญ่มาก
มันใหญ่แล้วมันมีตู้ เนี่ยมันเหมือนหน้าจะทิ่มตลอดเวลาเลย ไม่ชินจริงๆนะครับก็อาจจะต้องขับสักวันหนึ่งอ่ะ หมาอย่าออกมานะลูก
เอโบ
<laughs> หมาออกนะลูกเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เป็นรถที่ใช้ได้นะครับน่าสนใจน่าสนใจ
สำหรับคนที่มีกระบะใน fleet อาจจะเป็นเจ้าสัวที่มีกระบะใน fleet อะเนาะผมมองว่าถ้าอยาก upsize เพิ่มมาลูกค้าเริ่มเยอะแล้วลูกค้าเริ่มต่อเที่ยวเยอะขึ้นเนี่ยแทนที่จะกระบะสองคัน คันนี้ไหมคนขับคนเดียวนั่งคนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าขนได้เยอะขึ้นกว่าเดิมจากกระบะที่คุณ modify มา2เท่า 3เท่า
ใช่ คืออันเนี้ยคันเนี้ยคือรถ standard 789 ที่ต่อตู้ประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นจบเลยบรรทุกได้เท่าไหร่นะ4,400
ครับ
ตัน 5 ใช่ไหม
4.5
4.5 ตันเนี่ยสบายๆเลยคุณไม่ต้องไปเสริมช่วงล่างไม่ต้องไปเสริมแหนบอะไรเลย
ไม่ผิดกฎหมายอยู่ใน warranty ต่อประกันอุบัติเหตุได้เป็นพวกที่กระบะดัดแปลงปุ๊บแล้วพอคว่ำเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเป็นไงหมดชีวิต
ขับได้24 ชั่วโมงด้วยเพราะว่า
ใช่เข้ากรุงหมายถึงว่าในตัวเมืองจังหวัดต่างๆนะ
บางทีถ้าเป็นรถใหญ่บางทีเขาจำกัดเวลาไง
ใช่ครับ
คันนี้เขาบอกว่า24ขับไม่ติดเวลา
กรุงเทพเรายังจำกัดเวลาอยู่ไหมวะเพื่อน
ไม่แน่ใจว่ะ
สิบล้อแม่งวิ่งทั้งวันเลยว่า
บ้านผมทั้ง10 ล้อทั้งอะไรวิ่งทั้งวันเลยไม่รู้เราก็ไม่รู้เราไม่สามารถพูดได้
เราไม่รู้เขตเราไม่รู้เรื่องขอบเขต
เพราะว่าแถวบ้านผมมันอยู่แถวนิคมด้วย
ชานเมือง
เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไร นี่นะฮะอู้เดอะเบรกสิ่งที่บอกกับผู้ชมว่าเบรกต้อง เขาเรียกว่าทิ้งระยะนิดนึง
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนจะเบรกไม่อยู่ผมว่ามันดูได้มาตรฐานแล้วก็ขนได้เยอะรวมไปถึงเรื่องของเขาเรียกว่า ความถูกกฎหมายประกันมันแบบใช่ไหมเราสบายใจแล้วที่บอกว่าคันเนี้ยการรับประกันตัวรถอะไรต่างๆมันมีมาตาม
ครับ ใช่
standard ตามอะไรเขาอยู่แล้วอ่ะ
คอกซิ่งแช่ขวาก็จะหมดไปกลายเป็นรถบรรทุกเล็กแช่ขวาแทน
<laughs> คราวนี้แหละไม่หลบเลยเพราะเขามองไม่เห็นเนี่ย
ไม่เกี่ยว ไม่อยู่ที่รถแล้ว
ดูอะไรครับเนี่ยคือมันเห็นตู้ไงแล้วก็ที่สมัยนี้นะฮะหลายๆคนชอบกันคือหลายๆคนวัยรุ่นชอบขับรถสไลด์
อ่า
คันนี้ สามารถไปทำเป็นรถสไลด์ได้ด้วยใช่ไหมก็คือเปิดด้านข้างอ่ะถ้าเกิดเข้าใจง่ายๆเหมือนอะไรเหมือน
ครับ
แครี่แต่เป็นแครี่ที่ไซส์ใหญ่ขึ้น
เขามีตัวที่เป็นกระบะท้ายของอย่างนั้นเหมือนกัน
เปิด3ด้านซ้ายขวาหลังใช่ไหมบรรทุกของหรือว่าจะเป็นสไลด์เลยแล้วแต่นะครับผมมองว่าเอ้ยมันแล้วสมรรถนะเรื่องแรงบ่งแรงบิดมันโอเคนะ295นี่บรรทุกมา2ตันการเหยียบคลัตช์แม้ว่าระยะมันจะลึกหน่อยนึงเราไม่ชินแต่คือมันไม่เยอะมันไม่อะไรนะ
ใช่ อ่าใช้ง่าย
แรงบิดมันดันขึ้นมาเพื่อให้เราแบบไม่ดับด้วยนะฮะก็ลองดูขับง่ายนะครับแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงว่ากันไปนะครับและนี่คือทั้งหมดของ CP FOTON นะฮะ AUMARK FLEX นะราคาเริ่มต้นนะที่เป็นแบบหัวเปล่าๆแบบเนี้ย
ครับผม
789,000 บาทมาพร้อมเครื่องดีเซล 2.8 คัมมินนะฮะ1เทอร์โบ120 ม้า 295 นิวตันนะครับก็ลองให้ดูแล้วจริงๆอ่ะอัตราเร่งต่างๆมันก็เพียงพอแหละคันนี้เขาทดลองบรรทุก2ตันกว่าๆมาให้ด้วยผมว่า
อ่า ใช่
มันไหวอยู่นะเนี่ยผมเหยียบคันเร่งประมาณ 10% เองเนี่ยเหยียบเต็มนะเอ้ย ไป เนี่ยดูเกียร์4แต่อาจจะขออนุญาตไม่ขับเร็วมากนะครับเพราะว่าเวลาเบรกเข้าโค้งเนี่ยรถประเภทนี้มันต้องใช้ระยะต้องใช้การตีโค้งนิดนึงแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยองศาการจับเนี่ยคุณจะต่างนิดนึงนี่ดูสิ เนี่ยแต่รถพอ80ผมรู้สึกว่ารถมันเริ่มล่อนๆหน่อยนะ
อืมใช่ใช่ประมาณสัก80
เดี๋ยวผม
90
เบรกเนี่ยเหมือนจะเบรกไม่อยู่นะครับ เสียวๆหน่อยเสียวๆหน่อยนะ
ไม่มีไม่เสียผม entertain คนดู
ฐานลงฐานล้อคุณไม่เสียวผมเสียว <laughs> คนขับเสียวไงเดี๋ยวผมจะหลบเขาแล้วเพราะว่าผมเปลี่ยนเลนไม่ได้นะฮะอ่ะ เจอรถบรรทุกจะใหญ่จะเล็กนะฮะคุณก็เผื่อ
ครับ เผื่อให้เขาไปก่อนนะ
อย่าไปตัดน่องตัดหน้าเขาระยะเบรกเขาเป็นอย่างนี้เอาจริงๆผู้ชมผมไม่กล้าใส่มากนะครับมันเป็นรถที่มันไม่ชินด้วยแล้วก็ช่วงล่างก็วุบฟุบฟุบไปด้วยเนี่ยจะถึง Midwinter แล้ว
แล้วก็สำหรับเจ้าสัวหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนเคยขอไฟแนนซ์ไปตอนสักปีแรกๆแล้วไม่ผ่านอย่างเงี้ยหลังจากเขาร่วมมือกันเมื่อปี
อ่า
2019 เนี่ยครับจนถึงตอนนี้
อืม
เขาเริ่มมีพันธมิตรไฟแนนซ์
อ่า
เยอะขึ้นเกือบ10 เจ้าแล้ว
เออ
ก็คือเลือกเจ้าที่ชอบได้เลยว่าใช้เจ้าไหนตามปกติของ
อ่า
fleet ของท่านเจ้าสัวทั้งหลายนะ
เออ
เขาให้ทำให้มั่นใจได้ว่าเฮ้ยเขามาจริงเขามาแล้วแบบไม่ทิ้งไม่ขายทิ้งแน่นอน
อ่าคือไฟแนนซ์ผ่านง่ายขึ้น
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายขึ้นแล้วก็มีไฟแนนซ์ให้ใช้เมื่อก่อนมันไม่มีไฟแนนซ์ไงเพราะแบบเฮ้ยแบรนด์จีนเข้ามาแบบเดี๋ยวดาวขายทิ้งเปล่า
ถูกต้องไหม อ่า กลัวว่าเฮ้ยมาปีหนึ่งไปที่ลอยแพแล้ว
ใช่ นี่มีทั้งไฟแนนซ์ทั้งประกันเลยครับ
อ่านี่ผู้ชมตอนนี้ความเร็วประมาณ90เอาจริงๆนะเกรงตลอดเวลาเลยโอ้โหผมไม่ชินจริงๆต้องยอมรับแต่มันขับง่ายนะฮะผมว่าถ้าคุณมีพื้นฐานการขับเกียร์แมนนวลเป็นอยู่แล้วอะไม่ยากผมว่าอันเนี้ยดับน้อยอะขับเครื่องเบนซินด้วย ดีเซลท้องมันเยอะนะฮะมันดันตลอดเลยแต่ตอนเนี้ยนะฮะตอนขึ้นเขาเนี่ยอาจจะมีลุ้น
เนินแล้วต้องขวา
ก็หลักๆประมาณนี้ผมว่าอย่างที่บอกอะว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะซื้อรถมาเพื่อเชิงพาณิชย์แล้วคุณไม่ได้แบบว่าอยากได้กระบะตู้ทึบคุณอยากได้มาตรฐานที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าคันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่า เรื่องของการขับมันขับง่ายผมสลาลมตรงนี้โชว์หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวเขาวางกลวยไม่ได้ให้สลาลม
นั่นแหละ
โอ้นุ่ม
<laughs> ไป
ถ่ายก็หมุนเอาแล้วกัน
หลักๆโดยรวมประมาณนี้วันนี้ขอบคุณคุณเคนเกียร์อัพด้วยนะครับก็สนุกสนานมากนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าเป็นอย่างไรไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ See you ครับ